และนี่มันก็คือหนังเก่าแล้วแล้วมานั่งมานั่งพากย์มั่ว
ไอ้เราหมดเราไปเซเว่นหน่อยดิเราเราเรา
ไอ้เซเว่นเหรอเซเว่น
ไอ้นี่มันฉากอะไรวะเนี่ย
กูไม่รู้กูเมาเฮ้ยมึงรู้จักเซเว่นป่ะเนี่ยเซเว่นอะเซเว่นทเวลอะที่มันอยู่หน้าปากซอยไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรกูมีจี
ไอ้ยาเขามีแต่เซเว่นอีเลฟเว่นกันไอ้นี่เซเว่นทเวลมาจากไหนวะ มึงจะเซทำไมล่ะเฮ้ยกูถามตามจริงเถอะสมัยเรามีเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วเหรอวะ
พีเอส กูจะไปรู้มึงไหมล่ะมึงให้กูมาซื้อไม่ใช่เหรอเออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวกูขึ้นเครื่องบินไปเองอะนะมีแถวๆเนี้ยแหละโอ้ยเครื่องบินอยู่ไหนวะกูลืมทำไมกูไม่มีเครื่องบินนี่หว่าเอาเฮ้ยตัวเหี้ยเลยวะเนี่ย ตัวผีเหี้ยอะไรเรากูไม่อยู่แล้ว <laughs> กูก็วิ่งเอา เอาเอาเอาเหี้ยชน โอ้ยแม่งไปไหนกันหมดวะเนี่ยปล่อยให้ยืนอยู่คนเดียวสนามบินสุวรรณภูมิอยู่ไหนเออเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยขาใครวะ มานี่ขึ้นไปทำไมครับเป็นลิงเหรอลงมานี่
อะไรเรากูเก็บมะม่วงหิมพานต์อยู่
มันต้นมะม่วงบ้านไหนมีมะม่วงหิมพานต์
เออมะม่วงบ้านกูเนี่ยแหละไปดิเถอะไอสัตว์มะม่วงหิมพานต์กับมะม่วงคนละชนิดกันเลยเฮ้ยแล้วขึ้นไปทำแมวอะไรข้างบนอ่ะเฮ้ย
ผี
เก็บกล้วยเอ้ยชิบหายผีนี่หว่า
ผี อ่ะขำไหมเนี่ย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 มุกหรือเปลือกหอยวะเนี่ยเด็ดเปลือกหอย
พี่มาขา พี่มาขาพี่มา
เชโด
ไปไปมากันเนี่ย
เชโดผู้หญิงคืนนี้มันเสร็จกูแน่
ไปคิว Come on baby wait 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 come on I have something to tell you
เอาเฮ้ยผู้หญิงแม่ง teleport เข้าต้นไม้แล้วเออกูเห็นอยู่ทำไมล่ะกูก็ไม่อยู่เหมือนกันอยู่ทำไมหนีดิ
ฟิว
เออตัวอะไรตัวอะไรหัวโขกโอ้ยเหี้ยกูตกน้ำอีกแล้ว ฉันนั่งว่ายน้ำอยู่ริมตลิ่งเอาลุด
บันไดก็มีขึ้นดีๆไม่ขึ้นแล้วกูมาปีนอะไรตรงนี้วะเนี่ยอุ้ยผีเลยไม่รู้เหนื่อยแอบหลบตรงนี้แป๊บแม่งพวกมันไปอยู่ไหนหมดวะเซเว่นอีเลฟเว่นแถวนี้มันก็ไม่มีแล้วมันไปไหนกันวะ อย่าให้รู้นะเอ้ยใจเย็นใจเย็นผมเองมาทำอะไรอย่างนี้เนี่ยลูกสาวเล่นไม่มีอะไรหรอกมึงปีนอย่างนี้กูก็ตกใจหมดดิเอาลุงไม่ลองเหรอสนุกดีจับแมงมุมกินยังไงครับข้างบนอ่ะ เอ้ยกูมีความสุขเวลามาว่ายน้ำเล่นเอ้ยกูเป็นใครไม่รู้บุบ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  ท่านผู้ชมครับผมกำลังวิ่งมาราธอนอยู่นะครับวิ่งไปวิ่งมาไม่มีจุดหมายกูไม่รู้เหมือนกันว่ากูทำอะไรอยู่เฮ้ยว่ายน้ำเล่นนะฮ่าฮ่ามีความสุขโอ้ยกว่าจะขึ้นน้ำได้แทบตายฮ่า เอ็งวิ่งมาทำไมเนี่ย
หมี
ฮะทางนู้นเจอผีเหรอ
ผี ผี
อ่ะงั้นก็ไปทางนี้อ่ะ เฮ้ยกูจำได้เมื่อกี้ปีนขึ้นน้ำแล้วนี่ว่าเอาเฮ้ยชนอีกแล้วเหรอถอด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 มานี่เลยมานี่เลยมาช่วยกูขึ้นก่อนมานี่ ชนกูกี่รอบแล้วเนี่ยเอาเอาหน้าความหน้าความแล้วสรุปกูมาว่ายน้ำเล่นทำไมเนี่ยฮะสรุปเราจะไปที่ตรงนี้ ตรงนู้นตรงนี้ตรงนู้นอีสัตว์กูบอกให้ตรงนี้เออตรงนี้ก็ตรงนี้อ่ะ เอาเลยเนี่ยเออนั่นแหละพันตรงนู้นอ่ะพันกองขี้ควายรอบกองขี้ควายเออตรงนั้นแหละอ้าวพันพันเหม็นมากพันบอก พันตรงนู้นอ่ะพันตรงนู้นอ่ะเดินวนแล้วก็เดินนำเงวติงป้ออะไรเก่งแคววิชองนำเงวตาแนวจริงมองแมวตังมงเดียวได้ได้ติงมองเงวตับป๊อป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 ล้อมเร็วๆดินำเงวติงป้ออะไรแปรเปียว เฮ้ยกูว่าคาถาไล่ผีนี่มันตะแหม่งตะแหม่งนะ
ยังไง
มันคล้ายๆกับเดี่ยวไมโครโฟนไงก็ไม่รู้อะไรไมโครโฟนไมโครโฟนไม่รู้จักเดี่ยวไมโครโฟนน่ะเนี่ยเห็นปะเนี่ยดูดิ
ตามมงเดียวกันสิงมองเงวปอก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 ตึกตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะ
เอ้ยอะไรฟังหมอผีแล้วเกิดอาการมันเหรอ ไม่ใช่ก็ก่อนหน้านี้คืนนึงอ่ะเออไปดิสโกเทคมามันมากเด็ดเด็ดทั้งนั้นเลยเอากูจะท่องต่อแล้วนะ
นำ ติงฟองแรงกินเขียววิชองนำเงี้ยวตามเงี้ยวชิงมองเงี้ยวตามบงเงี้ยวเวทชิงมองเงี้ยวป๊อก รู้สึกมันวิววิวอะ เออ เฮ้ยใครจับกูกูจับมึงเนี่ยแหละกูไปด้วยหมอครับหมอช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยทำไมอ่ะเพื่อนผมมันจะจับผมทำเมียครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมอนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวผมจับหมอทำเมียแทนก็ได้ หมอหมอหมอปกติแล้วเวลาเราทำพิธีอย่างเงี้ยมันจะต้องเราจะต้องเข้าไปข้างในไม่ใช่เหรอพวกหนัง generation ใหม่ๆอ่ะเวลาหนังผีเขาถ่ายทำกันอ่ะเขาจะต้องเข้าไปนั่งในสายสิญจน์ไม่ใช่เหรออ๋อไม่เป็นไรหรอกนะมันแบบประหยัดงบอ่ะเออลดโลกร้อนอ่ะใช้สายสิญจน์นิดเดียวพอ ยิ่งเป่ากูยิ่งขึ้นยิ่งเป่ากูยิ่งขึ้น กูยืนสุดแล้วกูยืนสุดแล้ว หมอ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 ลองไปพิสูจน์ดูดินั่นผีจริงหรือเปล่าอ่ะ รู้สึกยังงงๆอยู่เลยอ่ะ ได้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 เออเดี๋ยวไปดูให้โอ้ ก๊อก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 ฮัลโหลว่าหมอผีคนนี้โดนผีจับทำเมียแล้วว่ะ ไม่น่าจะรอดแล้วดูดิฮัลโหลเองของตัวมานี่นี่มาช่วยข้าหน่อยฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลอันยองมาเซโย เฮ้ยหมอผีโดนผีจับทำเมียแล้วทำไงดีอะ
มีอะไรกันล่ะคะ
หมอผีแม่งเอ้ย
กูยิงอยู่ตั้งนานแล้วเพิ่งเห็นคุณเหรอคะ
เฮ้ยหมู่บ้านเรามีผู้หญิงด้วยเหรอจำได้ล่าสุดแม่งมีแต่เกย์นะเฮ้ยเฮ้ยเธอเธอเธอจีบได้ปะ ได้ค่ะ
มึงได้ยินอย่างที่กูได้ยินหรือเปล่า บี หนึ่ง
กูได้ยินที่มึงได้ยินนะ บี สอง มาผี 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 มาผีแม่งโดนผีปั้มแล้วนี่หว่าเออกูลืมชิบเป่งละแล้วไงกันต่อดีอะมาผี มาผี ข้างหลัง จะหนีกูไปไหน เอ้ยผีผีดึง ดึงเอ้ยปีนต้นไม้ไงวะดึงดึงเอ้ยก่อนนี้กูปีนได้นะดึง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 เย่เย่เอ้ยผีเออดีจังผีไม่ตามมา โอ้ my god มันมาแล้วไปแล้ว ตึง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 ฉันนั่งคานเล่นอยู่ริมตาลิ่งตับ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 แปลกใจจริงๆทำไมต้องตกใจกันงำช้ำช้ำ แหล่ เฮ้ยเป็นไรเป็นไรเป็นไรยังมีหน้ามาถามอีกก็ตกใจมึงเนี่ยฉันนั่งคานเล่นอยู่ริมตาลิ่งแตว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 เฮ้ยเอ็งเห็นเพื่อนอีกคนหรือเปล่าอ่ะไม่เห็นเหมือนกันนะก็วิ่งมาด้วยกันแล้วหายไปไหนก็ไม่รู้
แตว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 ฉันนั่งคานเล่นอยู่ริมตาลิ่งแตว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 
เฮ้ย
แตวแตวแตว
เอ็งลองหาดูอีกครั้งดิก็เมื่อกี้ยังอยู่ด้วยกันแล้วมันหายไปไหนอ่ะสงสัยโดนผีจับทำเมียไปแล้วมั้ง เมืองไทยนี่มันก็ร้อนได้ร้อนดีเหลือเกินนะอืม ไม่รู้เจ้านั่นหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ร้อนได้ร้อนดีเซเว่นก็ไม่มี แอร์อยู่ไหนก็ไม่รู้เมื่อไหร่พัฒนาการจะเข้ามาสู่ประเทศไทยว่า
มึงเงียบๆไปนะ
ตอนนี้ก็คงใช้แอร์กี่ไปก่อนแล้วกันเนาะ
กูจะหลอกเพื่อนมึง
อืม
สนใจกูหน่อย
เฮ้ย
กูนั่งข้างๆมึงแล้วเนี่ย
เมื่อไหร่จะเย็นวะเนี่ยผัดตั้งนานแล้วไม่เย็นนะก็ดีเนี่ย
เฮ้ย หันมาหน่อย
เฮ้ยไปนั่งที่อื่นดิ
เอามึงจับมือกูอีก
น่าจะมีที่เย็นกว่านี้นะไปตรงนู้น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 เออ
มึงหันมามองกูหน่อยสิกูผีนะเว้ย นะมึงยังไม่มองกูอีก
เฮ้ยกูว่านั่งตรงนู้นมันน่าจะเย็นดีนะเฮ้ย
มองกูสิ นะ
เฮ้ย
เอาเห็นกูแล้วใช่ไหมเออนึกว่าจะไม่มองกูซะแล้ว
ผี ผีผีผีเต็มไปหมดเลยผีผีเอาชนอีกผีผีผีเอาฟงเอาฟงเอากล่องมารับแล้วผีผีอยู่ใต้ผ้าห่มฉันนั่งคาเล่นอยู่ริมตาลิ่งดับแนบแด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 บปึ้งอุ้ยโอ๊ยฉันนั่งคาเล่นอยู่ริมตาลิ่งแดบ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 แปลกใจยิ่ง ที่นี่ที่ไหนเนี่ย อาฟงอาฟงเฮ้ยรู้สึกพาผิดเรื่องอะอาฟงอาฟงเรือไททานิก เรือเร็วเรือไททานิกไททานิกขึ้นเร็วเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปทำอะไรในน้ำอ่ะเพื่อน ไททานิกอะไรแล้วผิดเรื่องแล้วนี่มันหนังอะไรนี่มันหนังไทย จบ